สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุรษา Jangin
และดิฉันนางสาวสายนีแสนเกล้า พวกเรานักศึกษาสาขาการประถมศึกษา
พวกเรานักศึกษาสาขาการประถมศึกษา
วันนี้พวกเราจะพาทุกคนมารู้จักกับการทำแกงจืดค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาทำแกงจืดนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ต้มน้ำให้เดือด ค่ะ น้ำเราก็ต้มไว้นานแล้วนะคะ ต่อไปใส่คนอลงไปค่ะ คนอซุปก้อนนะคะ ใส่เบาๆนะคะ ใส่ซอสฝาเขียวค่ะ ใส่ลงไป1ช้อน เสร็จแล้วนะคะ ก็รอให้คนอละลายนะคะ พักไว้แล้วนะคะ ต่อไปแล้วก็จะใส่ หมูนะคะ หมูก็ ปั้นให้เป็นชิ้น ชิ้นขนาดพอดีคำ หรือว่าแล้วแต่เราจะชอบแบบไหนค่ะ ค่ะ เราก็จะใส่แครอทค่ะ ใส่แครอทลงไปนะคะ ต่อไปก็เราจะทำการใส่เห็ดหอมลงไปค่ะ แล้วเราก็รอให้ทั้งสองอย่างสุกก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยใส่ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็ใส่ผักกาดขาวลงไปค่ะ
แค่ถ่ายแบบ ถ่ายความน่ากินเองอะ
ใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะ ต่อไปก็ใส่เต้าหู้ค่ะ แล้วก็คนนะคะ แล้วนะคะ ก็ใส่ผักชีลงไปค่ะ ต่อไปแล้วก็ทุกอย่างสุกแล้วนะคะ ก็ตักใส่จานค่ะ